หัวข้อ 6.3.4 การคำนวณปริมาณสารในปฏิกิริยาเคมีหลายขั้นตอนนะครับ เขาบอกว่าปฏิกิริยาเคมีนะครับ บางชนิดอาจมีหลายขั้นตอน ฉะนั้นจะมีสมการเคมีที่เกี่ยวข้องหลายสมการ ตัวอย่างเช่น การถลุงโลหะสังกะสี โดยการนำซิงค์ออกไซด์กับผงคาร์บอนนะครับ เผาที่อุณหภูมิประมาณ 1,120 องศาเซลเซียส ปฏิกิริยาเคมีจะเกิดขึ้น 2 ขั้นตอนนะครับ ตัวนี้นะครับ 2 C วงเล็บด้วย S บวกกับ O2 วงเล็บด้วย G ได้เป็น 2 CO2 วงเล็บด้วย G เป็นสมการที่ 1 และอีกหนึ่งสมการนะครับ ZnO บวกกับ CO2 ได้เป็น Zn บวกกับ CO เฉยๆนะครับ บวกกับ CO เฉยๆ ได้เป็น Zn วงเล็บด้วย S บวกกับ CO2 จะเป็นสมการที่ 2 คราวนี้เวลาที่เราพิจารณาเนี่ย เราจะเห็นได้ว่านะครับ สมการที่ 1 กับสมการที่2เนี่ย มันจะมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ โดยสัมพันธ์ตรงไหนนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันมีตัวที่เป็นตัวร่วมนะครับ ทั้ง 2 สมการก็คือ CO และอยู่ฝั่งตรงกันข้าม ฉะนั้นถ้าเราจะรวมสมการทั้ง 2 สมการเข้าด้วยกันนะครับ วิธีการก็คือนะครับ เราต้องทำให้สัมประสิทธิ์หน้าโมลของตัวร่วมมันเท่ากันก่อน เราจะเห็นได้ว่าสัมประสิทธิ์หน้าโมลของ CO นะครับ ในสมการที่ 1 เท่ากับ 2 ส่วนสัมประสิทธิ์หน้าโมลของ CO ตัวที่ 2 ในสมการที่ 2 เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ 1 มันยังไม่เท่ากัน ฉะนั้นเราต้องทำให้เท่ากันนะครับ วิธีการก็คือเราจะเอาสมการที่ 2 นะครับ เราจะเอาสมการที่ 2 คูณ 2 เข้าไปนะครับ ฉะนั้นพอคูณ 2 เข้าไปปุ๊บ มันก็จะได้เป็น 2 ZnO นะครับ บวกกับ 2 CO ได้เป็น 2 Zn นะครับ แล้วก็บวกกับคาร์บอนไดออกไซด์ 2 คาร์บอนไดออกไซด์ คราวนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่ากรณีนี้นะครับ CO นะครับ CO สมการที่ 1 กับสมการที่ 2 สมการที่ 1 กับสมการที่ 2 เนี่ยไม่เท่ากัน แต่หลังจากที่เราคูณสมการที่ 2 ด้วย 2 เข้าไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า CO เนี่ย สัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันเป็น 2 พอสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันเท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะรวมทั้ง 2 สมการนี้เข้าด้วยกันนะครับ วิธีการรวมทั้ง 2 สมการเข้าด้วยกันนะครับ ง่ายๆก็คือ เขียนรวมเข้ามาด้วยกันเลยนะครับ สมการที่ 1 ตัวแรกนะครับ 2C วงเล็บด้วย S ตัวนี้ก็เป็น 2C วงเล็บด้วย S บวกกับ O2 บวกกับ O2 ใช่ไหมครับ แล้วก็สมการที่ 2 ก็จะเป็น เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนใหม่ เรามาไล่จากสมการที่ 1 กับสมการที่ 3 ดีกว่า สมการที่ 1เมื่อกี้ไล่ไปแล้วเนาะ ตัวนี้กับตัวนี้ใช่ไหมครับ ถัดไปตัวที่ 2 คือ O O กับ O ใช่ไหมครับ ตัวที่ 3 จะเป็นสมการนี้เนาะใช่ไหมครับ 2 Z N O บวกกับ O2 ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็จะได้เป็น ฝั่งนี้ก็จะเหลือเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ 2 CO บวกกับ 2 ZN วงเล็บด้วย S ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกกับ 2 CO เราจะเห็นได้ว่านะครับ ตัวที่ซ้ำกันนี้ก็คือ 2 CO เราก็ตัด 2 CO ฉะนั้นตัวที่เหลือนะครับก็จะเหลือเป็น 2C บวกกับ O2 บวกกับ 2 ZNO ส่วน CO ตัวนี้ตัดทิ้งไปแล้วนะครับ ฝั่งของสารผลิตภัณฑ์ 2 CO ก็ตัดไปแล้ว ก็จะเหลือเป็น 2 ZN ใช่ไหมครับ กับ 2CO2 ก็จะเป็นสมการที่ 4 อันนี้คือการรวมสมการเข้าด้วยกันนะครับ หลักการง่ายๆก็คือทำสัมประสิทธิ์ข้างหน้าให้มันเท่ากันก่อน แล้วก็รวมสมการฝั่งของสารตั้งต้น ฝั่งของสารผลิตภัณฑ์ ตัวไหนที่มันมีเหมือนกันที่อยู่ตรงกันข้ามของสมการก็ตัดกันให้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอเราได้ตรงนี้ออกมาปุ๊บนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะเอาสมการสุดท้ายนี้ไปคำนวณความสัมพันธ์ต่อนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ คราวนี้เรามาดูที่โจทย์นะครับ โจทย์ตัวอย่างที่ 15 นะครับ ในหน้า 134 นะครับ ในหน้า 134 เขาบอกว่าแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์นะครับ แก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์เตรียมได้ดังต่อไปนี้ สมการยังไม่ดุลนะครับ ถ้าใช้แก๊สออกซิเจนก็คือ 15.0 ลิตร จะเกิดแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์กี่ลิตรนะครับ จะเกิดแก๊สไฮโดรเจนไซยาไนด์กี่ลิตร วิธีการเริ่มแรกก็คือ เราต้องดุลสมการก่อนใช่ไหมครับ ดุลสมการทั้งสองสมการ ดุลสมการทั้งสองสมการตัวแรกก็คือเติม 4 หน้า NH3 สมการที่ 1 นะ แล้วก็เติม 5 หน้า O2 เติม 4 หน้า NO เติม 6 หน้าน้ำใช่ไหมครับ ส่วนไอ้เจ้า สมการที่2นะครับ เราก็เติม 2 หน้า NO เติม 2 หน้า CH ห้อยด้วย 4 แล้วก็เติม 2 หน้า HCN เติม 2 หน้าน้ำ ไฮโดรเจนไม่เติมนะครับ แสดงว่าสมการนี้ดุลแล้ว พอสมการนี้ดุลแล้วปุ๊บ เราหาตัวร่วมครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับ ตัวร่วมในที่นี้คือ NO ใช่ไหมนะครับ มันก็คือ NO ตัวอื่นไม่มีแล้วเนาะ คราวนี้นะครับ หนูจะเห็นได้ว่า NO เนี่ย เยอะสุดมันมีค่าเท่ากับ 4 ถูกไหมครับ เยอะสุดมันมีค่าเท่ากับ 4 ฉะนั้นเราก็ต้องทำให้สมการที่2เนี่ย NO มันเท่ากัน โดยเราเอาสมการที่ 2 มาแล้วคูณ 2 เข้าไป พอคูณ 2 ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น 4NO 4 CH ห้อยด้วย 4 4 ไฮโดรเจนไซยาไนด์ 4 น้ำใช่ไหมครับ แล้วก็ 2 ไฮโดรเจนนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บนะครับ เราก็เอาสมการนะครับ เราก็เอาสมการที่ 1นะครับ บวกกับสมการที่ 3 จะได้เป็นสมการที่ 4 เขียนลงมาเลยนะครับ สมการที่ 1 ตัวนี้ใช่ไหมนะครับ ดูไปตามครูนะ 5O2 ใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวที่เหมือนกันตัวนี้ก็ตัดทิ้งได้เลย เราสามารถตัดทิ้งแล้วเราก็ไม่เขียนก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะต้องมาเป็นสมการที่ 3 เนาะ เมื่อกี้ครูดูที่สมการที่ 2 ใช่ไหมครับ มาดูที่สมการที่ 3 เอาใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสับสนนะครับ ดุลสมการแล้ว คราวนี้เราดูเทียบสมการที่ 1 กับสมการที่ 3 เราจะเห็นได้ว่าตัวร่วมที่เหมือนกันก็คือ 4NO นะครับ วงไว้ก่อน เราจะดูสมการนี้นะครับ กับสมการนี้ โอเคนะ คราวนี้พอเราได้สมการนี้ออกมานะครับลองรวมสมการ เดี๋ยวครูเขียนให้ดูใหม่ก็ได้เนาะ จะได้ไม่สับสน เราจะเห็นได้ว่าพอเราตัด NO ปุ๊บ ใช่ไหมครับ มันจะเหลือตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 4 NH 3 วงเล็บด้วย G บวกกับ 5O2 ใช่ไหมครับ ตัวนี้วงเล็บด้วย G บวกกับสมการที่ 3 เหลือตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 4 CH ห้อยด้วย 4 วงเล็บด้วย G นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะได้เป็นฝั่งของผลิตภัณฑ์นะครับ ฝั่งของผลิตภัณฑ์ก็จะเหลือนะครับ อันนี้น้ำ อันนี้กับน้ำใช่ไหม เราเขียนตัวนี้ก่อนละกันใช่ไหมครับ มันก็จะเป็น 4SCN วงเล็บด้วย G น้ำนะครับ อันนี้ 6 น้ำ อันนี้ 4 น้ำ รวมกันเป็น 10 ฉะนั้นสัมประสิทธิ์หน้าโมลของน้ำก็จะเป็น 10 H2O วงเล็บด้วย G เหลืออีก 1 ตัวก็คือแก๊สไฮโดรเจน ก็จะเป็น 2S2 วงเล็บด้วย G อ่ะ โอเคนะครับ ลองตรวจสอบดูซิ 4NH3 วงเล็บด้วย G บวกกับ 5O2 วงเล็บด้วย G บวกกับ 4 มีเทนได้เป็น 4SCN ใช่ไหมครับ บวกกับ ตรงนี้ต้องเป็น 10 เนาะ สัมประสิทธิ์หน้าโมลของน้ำ บวกกับ 2S2 วงเล็บด้วย G คราวนี้สิ่งที่เขาถามก็คือ เขาถามระหว่างออกซิเจนกับไฮโดรเจนไซยาไนด์ ออกซิเจนคือตัวนี้ ไฮโดรเจนไซยาไนด์คือตรงนี้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นวิธีการก็คือเราก็ต้องเทียบใช่ไหมครับ ใช้วิธีการเทียบ เทียบหาอะไร เทียบหาแก๊ส ไฮโดรเจนไซยาไนด์ใช่ไหมครับ หรือ SCN นั่นเอง ฉะนั้นเวลาเทียบเราก็ดูตามทฤษฎีก่อน ตามทฤษฎีก็คือนะครับ O2 5 ลิตรนะครับ มันจะเกิดไฮโดรเจนไซยาไนด์คือ 4 ลิตร ดูตามสัมประสิทธิ์ใช่ไหม อันนี้สัมประสิทธิ์เป็น 5 อันนี้สัมประสิทธิ์เป็น 4 5 ลิตรเกิดไฮโดรเจนไซยาไนด์ 4 ลิตรใช่ไหมครับ ถ้าออกซิเจนที่เขากำหนดมาให้ก็คือเท่าไหร่ครับ 15 ลิตรใช่ไหมครับ 15 ลิตร มันจะเกิดไฮโดรเจนไซยาไนด์เท่าไหร่ ก็เอา 15 คูณ 4 แล้วหารด้วย 5 นะครับ ตัวนี้ก็จะตัดเหลือ 3 ฉะนั้นค่าที่ได้คือ 12 ฉะนั้นจึงตอบ 12 ลิตร โอเคไหมครับ ฉะนั้นการเทียบหาเนี่ยจะคล้ายกัน แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือถ้ามันมีหลายสมการ เราต้องรวมสมการเข้าด้วยกันก่อน แล้วเอาสมการสุดท้ายมาใช้เทียบหานะครับ มาใช้ในการเทียบหานั่นเอง โอเคนะ ถัดไปนะครับ เรามาดูตัวอย่างที่ 16 นะครับ ตัวอย่างที่ 16 อีกนิดหนึ่ง โจทย์เขาถามว่าคำนวณมวลของแก๊สคลอรีนที่ต้องใช้ในการสังเคราะห์คาร์บอนเตตระคลอไรด์ 5 กิโลกรัมจากการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากการเปลี่ยนแปลงสมการดังต่อไปนี้นะครับ เราได้สมการมาแล้วใช่ไหมครับ เริ่มแรกก็คือดุลสมการก่อน วิธีการดุลสมการก็คือ เราก็เติม 8 หน้า CS ห้อยด้วย 2 นะครับ โอ้ ไม่ใช่สิ เราจะเห็นได้ว่านะครับ สมการที่ 1 กับสมการที่ 2 เนี่ย มันมีตัวร่วมคือตัวนี้ใช่ไหมนะครับ ตัวร่วมคือตัวนี้นะครับ ตัวร่วมมีตัวเดียวก็คือ S2 Cl2 แล้วสัมประสิทธิ์ข้างหน้านะครับ สัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวนี้นะครับ สัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวนี้เป็น 8 ถูกไหมครับ สัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวนี้เป็น 8 ฉะนั้นเราก็คูณสมการที่ 1 ด้วย 8 เข้าไป ใช่ไหมครับ มันก็จะได้เป็น 8 CS ห้อยด้วย 2 24 Cl2 8 S2 Cl2 8 คาร์บอนเตตราคลอไรด์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ให้เป็นสมการที่ 3 แล้วเอาสมการที่ 2 กับสมการที่ 3 รวมกันนะครับ มันก็จะได้เป็นนะครับ พอรวมเสร็จปุ๊บลองดูซิ มันก็จะเป็น 4 CS2 วงเล็บด้วย L บวกกับ 8 Cl2 วงเล็บด้วย G ได้เป็น S8 วงเล็บด้วย S ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกกับ 4 Cl ห้อยด้วย 4 วงเล็บด้วย L โอเคนะครับ คราวนี้นะครับ สิ่งที่เขาถามก็คือ ต้องใช้คำนวณมวลของคลอรีนที่ใช้ในการสังเคราะห์คาร์บอนเตตราคลอไรด์ คลอรีนคือตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหมครับ คาร์บอนเตตราคลอไรด์คือตัวนี้ ฉะนั้นเราก็เทียบกันระหว่าง 2 สารนี้นะครับ โจทย์ให้มานะครับ คาร์บอนเตตราคลอไรด์คือ 5 กิโลกรัม แต่วิธีการเทียบเราต้องเปลี่ยนให้เป็นกรัมก่อน นั่นหมายความว่า 1 กิโลกรัมจะมีค่าเท่ากับ 1,000 กรัม ถูกไหมครับ ฉะนั้น 5 กิโลกรัมก็จะคิดเป็น 5,000 กรัม ถูกไหมครับ คิดเป็น 5,000 กรัม คราวนี้เราจะคำนวณแล้วเทียบหา ใช่ไหมครับ เทียบหาคลอรีนหรือแก๊สคลอรีนก็คือหาตัวนี้ สัมประสิทธิ์หน้าโมลของมันเป็น 8 คาร์บอนเตตราคลอไรด์สัมประสิทธิ์หน้าโมลของมันเป็น 4 ถูกไหมครับ สัมประสิทธิ์หน้าโมลของมันเป็น 4 ฉะนั้นนะครับในข้อนี้เราก็ถ้าจะให้ไม่สับสนจริงๆนะครับ เราก็จำนวนโมลนะครับจำนวนโมลตรงนี้เป็น 8 เนาะจำนวนโมลตรงนี้เป็น 4 แล้วเขาเทียบหามวลนะครับ หามวลซึ่งเป็นกรัม เราก็หามวลโมเลกุลของมันออกมานะครับ Cl ห้อยด้วย 2เนี่ยนะครับ มันมีค่าเท่ากับ 71 คูณสัมประสิทธิ์คือ 8 ก็จะมีค่าเท่ากับ 568 นะครับ 568 ส่วนคาร์บอนเตตราคลอไรด์นะครับ คาร์บอนเตตราคลอไรด์มันก็จะเป็นคาร์บอนคือ 12 บวกกับ 35.5 คูณด้วย 4 นะครับ บวกกันออกมามันก็จะมีค่าเท่ากับ 616 นะครับ ได้ 616 ฉะนั้นตัวนี้คือเราใช้ในการเทียบได้เลย เพราะว่าเราคูณมวลซึ่งเป็นกรัมของมันออกมาแล้วนะครับ ฉะนั้นตอนนี้เราเทียบเลยว่า เราจะหา เทียบหา มวลนะครับของคลอรีนใช่ไหมครับ เราก็เทียบว่า CCl ห้อยด้วย 4 เรารู้คลอรีน เอ้ยเรารู้คาร์บอนเตตราคลอไรด์ใช่ไหมที่โจทย์กำหนดมาให้ตรงนี้ใช่ไหมครับ คาร์บอนเตตราคลอไรด์ตามทฤษฎีก็คือ 616 นี่ไง 616 ใน 616 กรัม นะครับ เกิดจาก คลอรีนก็คือ 568 กรัม และถ้าคาร์บอนเตตราคลอไรด์นะครับ 5,000 กรัม ก็จะเกิดจากคลอรีนก็คือเอา 5,000 คูณด้วย 568 แล้วทั้งหมดหารด้วย 616 ฉะนั้นค่าที่ได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับ 4610 กรัม ใช่ไหมครับ คราวนี้ลองดูคำตอบ นะครับ นักเรียนลองดูคำตอบที่หน้า 136 คำตอบก็คือ 4.6 กิโลกรัมใช่ไหมครับ ตรงนี้ออกมาได้ค่าเท่ากับ 461 ฉะนั้นเราเปลี่ยนให้เป็นกิโลกรัม เราก็หารด้วย 1,000 4610 หารด้วย 1,000 ก็จะมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่ครับ 4.61 กิโลกรัม ซึ่งค่าก็ตรงกัน ก็ตอบออกมา โอเคนะครับ นักเรียนสามารถหยุดแล้วก็จดได้นะครับ สำหรับ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับที่ 6.5 ทำแบบฝึกหัดที่ 6.5 นะครับ แบบฝึกหัดที่ 6.5 นักเรียนทำเฉพาะข้อ 1 ใหญ่ กับข้อ 2 ใหญ่เท่านั้นนะครับ ฉะนั้นงาน คือ แบบฝึกหัด 6.5 ข้อ 1 แล้วก็ข้อ 2 ส่งท้ายคาบนะครับ เลทให้ถึง นะครับ เลิกเรียนก็คือ 15.20 น.นั่นเอง โอเคนะครับ ตามนี้เนาะ นะครับ